ตามนโยบายการบริหารกองทัพเรือ 1 ใน 7 ด้าน ของพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยม ผู้บัญชาการทหารเรือ ที่กล่าวในข้อ 3 ว่า จะดูแลสิทธิประโยชน์สวัสดิการกำลังพลทุกระดับ เพื่อให้มีขวัญและกำลังใจที่จะร่วมปฏิบัติหน้าที่ของตนเองอย่างมีประสิทธิภาพ ในส่วนของกรมแพทย์ทหารเรือ พลเรือโทณัฐอิสรางกูร ณ อยุธยา เจ้ากรมแพทย์ทหารเรือ ได้เน้นย้ำให้ดูแลที่พักอาศัยของกำลังพลและครอบครัวดังนี้ ในเขตพื้นที่ โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า กรมแพทย์ทหารเรือ โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ กรมแพทย์ทหารเรือ โรงพยาบาลทหารเรือกรุงเทพ กรมแพทย์ทหารเรือ โรงเรียนนาวิกเวชกิจ